กลับเข้าสู่ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ กับการค้นหาโรงเรียนที่ หก นะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป รอบนี้คือรอบเปิดวงค่ะ
เอาละคราวนี้หนูๆน้องๆทั้งสองโรงเรียนจะได้ฟังคำแนะนำ ฟังคำชื่นชมจากครูบาอาจารย์ทั้งสามท่าน
ขอเรียนเชิญครูสลาท่านแรกค่ะ
ครับ
สวัสดีครับน้องๆทั้งสองโรงเรียนครับ วันนี้โดยส่วนตัวครูและก็เชื่อว่ากรรมการทั้งสองท่านและทุกคนที่ได้เห็นประทับใจมากลูก แต่เป็นความประทับใจในสองมิติ มิติแรกก็คือความน่ารักความเป็นธรรมชาติ เหมือนว่าเขาสวนกวางเข้ามานั่งอยู่ในหัวใจครูเลย ครูดูไปแล้วครูน้ำตาไหลน้ำตาซึมลูก แต่มองเห็นลูกหลานจากโรงเรียนมัธยมภาคอีสาน ครูเห็นความสุขในการแสดงออกของลูกๆจากเขาสวนกวางทุกคนเลย และในขณะเดียวกันพอมาทางยุพราช มันก็เกิดความภูมิใจว่า โอ้โห เด็กไทยพศนี้ ความสมบูรณ์แบบในการแสดงออกเมื่อสักครู่เนี่ยจะเกิดจากใครก็แล้วแต่ลูก แต่อยากจะเรียกมันว่านี่คือมาตรฐานที่ถูกยกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยความรู้สึกแล้วเนี่ยเหมือนว่าดูการแข่งขันชิงช้าสวรรค์มาหลายครั้งหลายคู่ แต่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลย ความรู้สึกที่ว่าก็คืออยากจะใช้สองเกณฑ์ในการมองการแสดงออกของลูกทั้งสองโรงเรียน เขาสวนกวางครูจะเอาเกณฑ์ความน่ารักความเป็นธรรมชาติเป็นตัวตั้งเลย พูดอย่างนี้ไม่ได้ดูแคลนความสามารถ แต่ครูเห็นเห็นความน่ารักนะลูก เห็นความสุขของพวกหนูจริงๆ คนร้องตอนแรกนึกว่าสั่นนึกว่าประหม่าแต่พอดูตั้งแต่ต้นจนจบกลายเป็นว่าอ๋อที่ทุกอย่างคือคือใส่สุดๆแล้ว มันเป็นแบบนี้ และมีความสุขมีความเชื่อมั่นมาก โดยเฉพาะน้องออยเปิดตัวมาลูก เพลงที่เลือกมาร้องเนี่ยเป็นเพลงผู้ชายแต่หนูร้องในเวอร์ชันของผู้หญิง คุณภาพการร้องมันอาจจะมีความไม่ลงตัวในหลายๆอย่างเลยนะ เปิดตัวเดินออกมาร้อง ถูกผิดไม่รู้ แต่ทำหน้าที่อย่างแน่วแน่มาก ซึ่งตัวนี้มันทำให้ครูสะท้อนให้เห็นถึงหลายอย่างมากลูก ครูรับราชการครูเกือบยี่สิบปีนะ ในตอนเป็นครูใหม่ๆมองไปไหนเห็นแต่ปัญหาหมดเลย อันนี้ก็ไม่พร้อม อันนี้ก็ไม่พอ และมีข้อแม้เต็มหัวใจไปหมดเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งเมื่อเป็นครูนานๆเข้าเราได้รู้ว่าปัญหาคือเรื่องธรรมชาติ ของการทำหน้าที่ครูในการอยู่กับเด็กไทย และทุกอย่างก็แปลงร่างเป็นความสุขหมด วันนี้น้องออยทำให้ครูได้รู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มันจะถูกหรือผิดไม่รู้ แต่ทำไมมันมีความสุขในการแสดงออกเหลือเกิน นอกจากร้องในต้นฉบับแล้วนี่ยังมีการแต่งเติมเนื้อหาที่เป็นเขาสวนกวางเข้าไว้ในตัวเพลงด้วย และออยก็ร้องมันอย่างอย่างมั่นใจและมีความสุขลูก พอถึงบทบาทของน้องอุ้ม อุ้มนี่ครูชอบแก้วเสียงเลยนะลูก เป็นแก้วเสียงแหบเสน่ห์แบบสาวอีสานเลย และอุ้มก็เหมือนว่าตั้งใจทำหน้าที่และมีความภูมิใจเหลือเกินในการที่ได้เป็นผู้นำทัพในวันนี้ ภาพรวมเลยต้องใช้คำว่าเกณฑ์ความน่ารักและเกณฑ์ความเป็นธรรมชาติให้กับเขาสวนกวาง มาทางฝั่ง ยุพราชลูก แน่นอนเราน่าจะยอมรับตรงกันว่าเป็นการแสดงออกในทุกมิติที่เป็นการยกระดับ การแสดงวงดนตรีลูกทุ่งมัธยม ไม่รู้จะหยิบตรงไหนมาเล่าก่อน เพราะว่าทุกมิติมันใช่ไปหมดเลย น้องโฟคนร้อง วันนี้เพลงที่เลือกมาร้องนี่มันมีความลึกซึ้งในการนำเสนอ ตำนานเป็นของอดีตรักวังบัวบาน แต่เพลงมาประกอบเป็นอีกเพลงหนึ่ง ซึ่งมันไปด้วยกันได้ดีมาก จริงๆโฟกร้องเพลงวันนี้นี่ครูมองว่าต้นทุนโฟกอาจจะไม่เต็มร้อยนะ เวลาฟังหนูพูดมันจะมี มันมีธรรมชาติการพูดที่มันดูไม่เอื้อต่อการร้องเพลง
ครับ
สักเท่าไหร่ แต่เวลาโฟกร้องโฟกร้องเป็นคนร้องเพลงเป็นมากลูกฉลาดร้อง และเก็บรายละเอียดและสามารถเอาเสียงตัวเองมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ทั้งมั่นคงในการร้อง ทั้งมั่นคงในการแสดง และมันส่งให้เพื่อนได้แสดงออกอย่างไม่ต้องกังวลกับคนร้อง เพราะหนูคือแม่ทัพ พอแม่ทัพหนักแน่น ทุกคนก็หนักแน่นตามไปด้วย ถ้าจะมีจุดอ่อน ครูอยากให้โฟก พอเรารู้ว่าข้อจำกัดของเราคือหนึ่งอาจจะเสียงเบา และอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ชัดในวิธีการพูดเนี่ยเราอาจจะขยับไมค์เข้ามาใกล้มากกว่านี้ก็ได้เลย เพื่อทำให้ทุกอย่างมันมันเคลียร์มากขึ้น มันอิ่มมากขึ้น มีคำแนะนำเท่านี้เองนะ <laughs> อย่างอื่นเหมือนเหมือนครูต้องเรียนรู้จากโฟกด้วยซ้ำไปลูก
โอ้โห
นั่นคือความเก่งนะครับ ภาพรวมวันนี้ ถ้าเอาเกณฑ์ความน่ารักเป็นธรรมชาติ ยุพราชจะเก่งแค่ไหน ก็แพ้เขาสวนกวาง แต่ถ้าเอาเกณฑ์ความเก่งความมาตรฐานมาเป็นตัวตั้ง ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ยุพราชมาดีมากๆครับผมชื่นชมครับ
ครูหนึ่งค่ะในเรื่องของดนตรีค่ะ
ครับ สวัสดีลูกๆทั้งสองโรงเรียนครับ นี่ครับ ครูขอ ต่อเนื่องมาจากครูสลาแล้วกันด้วยหัวอกเดียวกันของความเป็นครูนะครับ สิ่งที่ครูสลาพูดมามันมันมันโดนใจของคนเป็นครูมาก สิ่งที่ครูเห็นพวกหนูเหมือนที่ครูสลาเห็นลูกความเป็นธรรมชาติของหนู เชื่อไหมว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันสร้างศิลปินมาเยอะมากมายแล้ว อย่างน้อยครูคนหนึ่งเมื่อก่อนครูก็เล่นดนตรีโดยที่แกะเพลง งูงูปลาไปแกะไปเรื่อยแกะเพลงเราทำสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นนะลูกเราพยายามทำทุกวันสร้างมันทุกวันแต่การซ้อมทุกครั้งคิดว่าจะไปทางไหนต่อเพลงเพลงเดียวกันสามารถทำแบบอื่นได้ไหมเอาคอร์ดนี้มาแทนได้ไหมครูทำโดยที่ครูไม่รู้ทำโดยใช้เสียงเออเราเราอยากได้เสียงแบบนี้เพลงแบบนี้ใช้เสียงแบบนี้วันหนึ่งครูเข้ามาวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ครูทำอยู่คอร์ดที่ครูสร้างอยู่เขาเรียกว่าอะไรมันคอร์ดอะไรสเกลอะไรมันเหมือนเป็นการเสริมสร้าง ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะลูก กำลังใจลูก ดนตรีมันไม่ได้ฝึกได้ภายในวันสองวันปีสองปีใช้เวลานานมากนะครับ ส่วน ยุพราช ครูก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเหมือนครูสลา คิดแบบหนูเก่งจริงอะ แต่ถ้าวันหนึ่งหนูทำได้แบบนี้หนูจะเก่งมากกว่านี้ ถ้าเขารู้เองเนี่ยเขาเขาเล่นเองได้ขนาดนี้หรือเขาคิดเองได้ขนาดนี้เก่งมากแล้วลูก เพลงแรกคีย์ G ถูกไหมลูกคีย์ G คือคอร์ดหนึ่งจำไว้แล้วลูกทุกเพลงในโลกพอมีคอร์ดหนึ่งปุ๊บมันจะมีคอร์ดห้าส่งมาเสมอ แล้วจะทำให้เหนือชั้นกว่าคนอื่นคือคอร์ดห้านั้นจะใส่ tension ลูก tension หมายถึงส่วนขยายของโน้ตสิ่งที่หนูใส่ tension นั่นคือ tension flat เก้าลูก มันทำให้เพลงดูแปลกเวลาทุกคนฟังปุ๊บอ๋อเพลงดูแปลกซึ่งมันไม่มีคอร์ดนี้ในลูกทุ่ง แต่พวกเราฟังอยู่อ๋อคอร์ดอลังการ ใช่ไหมลูกแล้วเพลงคอร์ด G เนี่ยมันไม่มีคอร์ด F อยู่ในคีย์นี้ แต่ครูที่ทำพยายามใช้คอร์ด F มาอยู่ในเพลงนี้เยอะมาก ถามว่าดีไหมมันเยอะไป มันทำให้ดูแปลกทำให้พวกเราดูว้าวโอ้มีสีสันเพราะว่ามันมันมีคอร์ดที่ไม่ได้อยู่ในคีย์นี้ แล้วเชื่อไหมว่าน้องกันกันจะมีช่วงกรี๊ดครูตอนแรกครูมองปุ๊บครูรู้เลยว่ากันกันเล่นดนตรีแน่นอนเพราะว่าคอร์ดที่หนูส่งให้กันกันกรี๊ดนั่นคือคอร์ด จี เซเว่น ซึ่งกันกันร้องโน้ต G พอดี
โอ
เลยครูเลยรู้ว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เล่นดนตรีแน่นอนเพราะว่าถ้าเขากรี๊ดผิดคีย์
้ เฮ้ย
ต่อให้โน้ตสูงขนาดนั้น คอร์ดนั้นกัดทันที เก่งมากกันกันหนูเก่งมากหนู pitch ดีมากลูกแค่กรี๊ดหนูยังต้องตรงคีย์เลยอันนี้คือเป็นการวางหมากที่แบบเฮ้ย
อืม
โน้ตทุกโน้ตคอร์ดทุกคอร์ดหนูใส่ tension ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในคอร์ดนั้นอะ พอใส่ปุ๊บทุกคนจะมองว่าเออคอร์ดแปลกลูกทุ่งลูกทุ่งดูแปลกเพราะมันคือคอร์ดที่ใช้ในคอร์ดในการเล่นแจ๊สมันไม่ใช่คอร์ดที่ใช้ในการเล่นลูกทุ่ง แต่ถามว่าเก่งไหมถ้าวันหนึ่งหนูทำได้นะลูกพยายามนะลูกค่อยๆคิดค่อยๆสร้างขอให้หนูทั้งสองโรงเรียนโชคดีลูก
โอ้โห
เต็มที่ค่ะ
ชัดเจนด้วยแสดงว่า
ถึงกับว้าวขึ้นมาทันที
ว้าวเลยผมสะดุ้งนะที่ครูหนึ่งบอกน้องกันกันน่ะ กรีดกรีดยังตรงคีย์เลย
ไปเล่นใหม่แล้วลองจับตรงนั้นดูว่าตรงไหมเวลา on air หนูจับดู
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ครูเทียมขาสำหรับโชว์ค่ะ
มาดูที่ โรงเรียนแรกนะครับเขาสวนกวางสิ่งที่เห็นก่อนตอนนี้น้องใช้ภาษากายเล่าบอกเรื่องราวทุกอย่างและสิ่งหนึ่งที่ครูชอบตลอดเวลามันเป็นบรรทัดฐานของการเต้นนั่นคือความพร้อมเพรียงถ้าเต้นครูจะลงให้ขนาดไหนถ้าถ้าเต้นไม่พร้อมไม่มีความหมายอันนี้หนูได้นะความพร้อมเพรียงหนูได้มากๆนะครับกับสิ่งที่ครูเห็นถึงว่ามันไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ความตั้งใจของหนูการเล่นปลายแขนเขาเรียกลายการเต้น ค่อนข้างแปลกตามากๆว่าเอ๊ะเขาส่งเขาทำได้ยังไงสิ่งที่เราเห็นนะครับแล้วก็ชอบที่สอดแทรกเหมือนครูสลาเหมือนกันไก่ย่างก็มาก็เล่าบอกเรื่องไม่ไกลตัวนะครูชอบนะฮะและสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือลายผ้าที่มาใส่ชุดเต้นก็บ่งบอกว่าเรามาจากไหนสิ่งที่เห็นคือเห็นหัวใจเขามีความสุขอ่ะเรานั่งเรายังยิ้มเลย นั่นจะตอบโจทย์คนมาดูวงลูกทุ่งอยากเห็นรอยยิ้มของนักแสดงเราก็มีความสุขที่ได้เห็นขอบคุณคุณครูที่อยู่เบื้องหลังครูรู้ว่าอุปสรรคเยอะแยะมากมายแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ท่านผอ.ที่อยู่ที่โรงเรียนให้การสนับสนุนท่านมานั่งชมตรงนี้ด้วยเป็นเรื่องที่วิเศษที่สุดเด็กๆครับให้กำลังใจ เดินต่อนะลูกอย่าหยุดแค่นี้ครูเชื่อมั่นหนูไปต่อได้อย่างสวยงามมากๆครับสำหรับวงแรกครับ
นี่ นี่
สำหรับยุพราชนะครับก็พูดคำเดียวกันว่าเซอร์ไพรส์วันนี้งานของคุณครูมองเป็นวิญญาณเล่าเรื่องจริงๆถ้าเล่าเรื่องวิญญาณเล่าเรื่องหรือสุสานอะไรมันจะออกน่ากลัวแต่วันนี้ มันดูน่าสงสารเขาเข้าใจเล่าว่าถึงฉันจะเล่าเรื่องภูตผีและปีศาจวิญญาณแต่ฉันจะเล่าความเป็นผู้หญิงคนนั้นความสงสาร
ครับ
มุมมุมแบบนี้เล่าเถอะครับแต่อย่าเล่าให้มันน่ากลัวมากมายเพราะฉันจะนอนไม่หลับฉันจะอินไปด้วยเด็กๆครับมันไม่รู้จะพูดคำไหนขอใช้คำว่ายุพราชคือยุพราชเบอร์หนึ่งจากภาคเหนือชัดเจนมากๆขอให้หนูเดินต่อด้วยคำว่าโชคดีครับ
ครับ โอ
ขอบคุ้ณค่ะ
เท่าที่ฟังนะมันน่ารักแตกต่างกันไปอ่ะ
ค่ะ
ลุ้นกันดีกว่า
ค่ะ
ขอผลคะแนนครับ อ่ะ โรงเรียนที่หกที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบทีมสุดท้ายชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสองได้แก่ โรงเรียน ยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
คุยกับโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบก่อนเลย
ค่ะ
นะ
น้องโฟกเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ คุณครูทุกคนนะคะที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ ผล เป็นยังไงก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้ก็คือคำว่าเพื่อนของยุพราชกับเขาสวนกวางนะคะ
โอ้ยจะน่ารักไปไหน
จริงค่ะ มันเป็นมิตรภาพที่มันเกิดขึ้น
ครับ
มันไม่ใช่ว่าใครแพ้หรือใครชนะ แต่เราสามารถพัฒนาสิ่งเหล่านี้ต่อได้นะคะ น้องอุ้ม เป็นยังไงบ้างคะ
เขาสวนกวางเป็นไง
ก็ ดีใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพวกหนูพากันทำเต็มที่มากจริงๆค่ะ แล้วก็พวกเรานะคะเป็นกำลังใจให้นะคะยุพราชก็คือเธอเป็นตัวแทนของพวกเราเราก็จะให้กำลังใจเธอนะ
เอ้ย เฮ้ย
นะ
ใช่ใช่
ว่าว่าว่าไทยประคองนะไอ้จับตนาก็ไทยเนาะ
น่ารักอ่ะ เขาสวนกวางนี่น่ารักอ่ะ
วัฒนัท
แม่คุณ
ซึ้งอ่ะ
ซึ่งอ่ะตอนนี้พูดง่ายๆว่าการแข่งขันจบไปแล้ว
ค่ะ
โอ
น่ารักมากเลยขอถามคุณครูนิดนึงได้ไหมคะ
้ เดี๋ยวต้องเป็นครูสลานะครับให้กำลังใจเด็กๆทั้งสองโรงเรียนเลยครับครูครับ
ครูก็หวังว่า ทั้งยุพราชวิทยาลัยและก็เขาสวนกวางนะลูก จะได้เรียนรู้จากกันและกันเขาสวนกวางจะได้เรียนรู้วิธีเก่ง จากยุพราช และยุพราชก็น่าจะได้เรียนรู้วิชาน่ารักจากเขาสวนกวาง ครูอยากให้กำลังใจคุณครู ผู้อยู่เบื้องหลัง และอยากจะเรียกร้องให้กับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้โอบกอดความน่ารักนี้เอาไว้ เพราะความเก่งมันเป็นเรื่องที่ฝึกได้ลูกแต่ความน่ารักหัวใจฝึกไม่ได้ แต่ว่าเขาสวนกวางมีมันเหมือนเป็นทรัพย์สินของตัวเองแล้ว อยากให้คุณครูทุกคนได้รักษามันไว้และพัฒนามันต่อสู้ต่อไปอย่างมีกำลังใจนะครับส่วนยุพราชครูก็หวังว่าเราจะได้สร้างสิ่งดีๆให้กับนิยามของการพัฒนาการศึกษาไทยผ่านการแสดงออกด้านดนตรีลูกและก็อย่าลืมที่สุดแล้วคนเราก็อยากมีความสุขให้ทำงานที่เต็มไปด้วยความเก่งแต่มีความสุขและก็สร้างสิ่งดีๆให้เรามาเซอร์ไพรส์อีกต่อไป สู้ต่อไปครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ ปลื้มปริ่มค่ะวันนี้เรียกว่าเต็มที่มากๆกับทั้งสองโรงเรียนสองความสามารถนะคะที่นำเสนอออกมาให้เราได้เห็นกันค่ะและวันนี้ค่ะโรงเรียนที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะคะคือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
รับเงินรางวัลนะคะสนับสนุนจากเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมาก สามหมื่น บาทค่ะ
อีกหนึ่งโรงเรียนที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบไปนะครับก็คือโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูลจังหวัดขอนแก่นนะครับจะได้รับทุนการศึกษาจากเงินชัยโยสินเชื่อด่วนมาก สองหมื่น บาท
วันนี้มีความสุขกันเต็มที่จริงๆนะคะต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านค่ะครูเทียมครูสลาครูหนึ่งค่ะ ขอบคุณน้องๆทั้งสองโรงเรียนนะคะแล้วก็คุณครูทั้งสองโรงเรียนด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เสาร์หน้านะคะมาลุ้นกันค่ะว่าโรงเรียนที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปจะเป็นโรงเรียนอะไรค่ะ
ทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสามโมงสี่สิบห้าทางช่อง Workpoint กดหมายเลขยี่สิบสามกับรายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ